สวัสดีครับ ผมณาศิส ประเสริฐสกุล และที่นี่ The Moonshot Podcast รายการที่จะมาชวนท่านคุยเกี่ยวกับแนวคิดและกลยุทธ์การลงทุน เพราะเราเชื่อว่าแนวคิดและกลยุทธ์การลงทุนที่ดีเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการลงทุนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ The Moonshot Podcast หลังจากที่ผมได้ใช้เวลาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับในการเปิดตัวบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Hippo Wealth Thailand จำกัด ที่เน้นการลงทุนในหุ้นโดยอยู่ภายใต้ใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจจากกระทรวงการคลัง และการกำกับของสำนักงานกลต.ครับ วันนี้ผมจะมาชวนท่านคุยในหัวข้อเรื่อง 7 กฎการเงินเบื้องต้น ที่จะทำให้เราวางแผนการลงทุนได้ง่ายขึ้นครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎการเงินแล้วก็การลงทุนง่ายๆนะครับที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น rule of thumb นะครับของการวางแผนแล้วก็บริหารจัดการการออมและการลงทุนของเราก็ได้นะครับผมเน้นไปที่การนำมาใช้แล้วก็การคิดง่ายๆนะครับสำหรับท่านนักลงทุนนะครับกฎข้อที่1เนี่ยนะครับที่ผมอยากจะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือกฎของตัวเลข 72 นะครับ หลักการของเรื่องกฎของตัวเลข 72 ก็คือว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเงินลงทุนของเราเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัว นะครับภายใต้ผลตอบแทนที่เราไปลงทุนในแต่ละผลตอบแทนเนี่ยต้องใช้เวลากี่ปีนะครับ ฝรั่งก็บอกว่าให้ตัวเลข 72 นั่นแหละนะครับหารด้วยตัวเลขผลตอบแทนการลงทุนที่เราคิดว่าเราจะได้หรือเราจะได้ในแต่ละปี ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราคาดการณ์ว่านะครับเราจะสร้างผลตอบแทนได้นะครับ 10% ต่อปีนะครับ เราก็เอาตัวเลข 72 นะครับหารด้วย 10 นะครับ ค่าที่ออกมาก็คือ 7.2 นะครับก็หมายความว่าถ้าเราลงทุนด้วยอัตราผลตอบแทน 10% ต่อปีเนี่ยนะครับเราจะใช้เวลา 7.2 ปีนะครับที่จะทำให้เงินลงทุนของเราเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัวนะครับอย่างไรก็ดีนะครับมันก็มีภาคขยายนะครับของเรื่องกฎของตัวเลข 72 เนี่ยนะครับไปเป็นเรื่องของกฎของตัวเลข 114 นะครับกฎของตัวเลข 144 ด้วยนะครับ อย่างเรื่องกฎของตัวเลข 114 เนี่ยนะครับมันอยู่บนหลักคิดที่ว่าถ้าเราต้องการรู้ว่า เงินลงทุนของเราจะเพิ่มขึ้น 3 เท่าตัว นะครับภายใต้อัตราผลตอบแทนที่เราไปลงทุนต่อปีเนี่ยที่เรากำหนดเนี่ยนะครับ จะต้องใช้เวลากี่ปี ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราทำผลตอบแทนจากการลงทุนได้ 15% ต่อปี นะครับ เราก็เอาตัวเลข 114 นะครับหารด้วย 15 นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือ 7.6 ก็หมายความว่าถ้าเราทำอัตราผลตอบแทนได้ 15% ต่อปี เราจะใช้เวลา 7.6 ปีนะครับที่จะทำให้นะครับเงินลงทุนของเราเพิ่มขึ้น 3 เท่า นะครับ ส่วนกฎของตัวเลข 144 นะครับ อันนี้คือ 4 เท่าเลยนะครับถ้าเราอยากรู้ว่านะครับนะบนอัตราผลตอบแทนที่เราทำได้ในแต่ละปีเนี่ยนะครับ ต้องใช้เวลากี่ปี ที่จะทำให้เงินลงทุนของเราเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่านะครับ หลักการก็คือเราก็เอาตัวเลข 144 เนี่ยนะครับหารด้วยผลตอบแทนที่เราคิดว่าเราจะทำได้ในแต่ละปี นะครับก็จะได้จำนวนปีออกมาที่เราจะทำให้เงินลงทุนของเราเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราคาดว่าเราจะทำผลตอบแทนต่อปีได้ 12% ต่อปีนะครับเราก็เอาตัวเลข 144 นะครับหารด้วย 12 นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือนะครับ 12 นะครับก็หมายความว่าถ้าเราทำผลตอบแทนได้ต่อปี 12% ต่อปี เราต้องใช้เวลา 12 ปี ที่จะทำให้เงินลงทุนของเรานะครับเพิ่มพูนขึ้น 4 เท่านะครับนี่คือคอนเซ็ปต์เบื้องต้นนะครับของกฎตัวเลข 72 และภาคขยายไปถึงกฎตัวเลข 114 และตัวเลข 144 กฎข้อที่2นะครับก็คือการนำตัวเลข 100นะครับไปลบอายุนะครับของแต่ละท่านนะครับเพื่อหาว่าเราควรมีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยง นะครับหลายคนมองว่าอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุดที่เราสามารถที่จะลงทุนได้ด้วยซ้ำเพราะหลายคนลงทุนในตราสารอนุพันธ์ไม่ได้นะครับหลายคนไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับนะเราควรเป็นสัดส่วนการลงทุนในหุ้นในฐานะสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ Rule of Thumb ก็บอกว่าให้เอา 100นะครับลบด้วยอายุนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านมีอายุ 25 ปีนะครับท่านก็เอาตัวเลข 100 ลบด้วย 25 นะครับเท่ากับ 75 ก็หมายความว่านะครับ สัดส่วนการลงทุนในหุ้นที่เหมาะสมในพอร์ตของท่านเมื่อท่านอายุ 25 ก็คือ 75% ไม่เกินนี้ นะครับ ขณะเดียวกันถ้าท่านอายุ 50 ปีนะครับท่านก็เอาตัวเลข 100 นะครับลบด้วยตัวเลข 50 นะครับ ก็จะได้ 50 ถูกไหมครับก็หมายความว่าสัดส่วนการลงทุนในหุ้นที่เหมาะสมใน portfolio ของท่านเนี่ยมันไม่ควรเกิน 50% นะครับ ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของกฎ ข้อที่3นะครับซึ่งเป็นกฎ ง่ายๆในการวางแผนการลงทุนแล้วก็การออมนะครับ เขาเรียกว่ากฎ 50 30 20 นะครับ กฎ 50 30 20 คืออะไรนะครับก็คือกฎในการแบ่ง รายได้ นะครับที่เราได้มาแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยนะครับออกเป็น 3 ส่วนนะครับ50 30 20 แบ่งตามสัดส่วนนี้นะครับโดยที่ 50% เนี่ยนะครับ เราจะเก็บไว้สำหรับการใช้จ่ายที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเช่น ค่าผ่อนรถผ่อนบ้านนึกออกไหมฮะค่าเล่าเรียนลูกนะค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 50% ของรายได้ต่อเดือนต่อปีเก็บไว้สำหรับ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะครับ 30% นะครับใช้สำหรับ ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการ entertain ตัวเองถูกไหมฮะนะผมคิดว่า entertain ของเรามีหลายอย่างนะดูหนังฟังเพลงซื้อของ luxury นะว่ากันไปนะครับ 30% นะครับใช้จ่ายเพื่อ entertain ตัวเองนะครับ ส่วน 20% นะครับ เก็บไว้สำหรับการออมและการลงทุน เพื่อนะครับหวังไว้ใช้นะครับเป็นนะครับฐานรายได้หรือฐานสินทรัพย์หลังจากวัยเกษียณนะครับนี่คือ concept นะครับของนะครับกฎ 30 50 30 20 นะครับ กฎที่4นะครับคือกฎ first week rule นะครับหรือว่ากฎสัปดาห์แรกนะครับ กฎสัปดาห์แรกคืออะไรครับ rule of thumb เขาบอกว่านะครับกฎสัปดาห์แรกคือ ในการ create หรือว่าการสร้างความมั่งคั่งของเราเนี่ยง่ายที่สุดแล้วกำหนดให้เป็นนิสัยหรือวินัยเลยก็คือว่า เขาอยากให้เราแบ่งนะครับ รายได้ที่เราได้ต่อเดือนต่อปีเนี่ยนะครับโดยหลักการก็คือต่อเดือนนั่นแหละนะครับ สัก 10-20% นะครับ ใช้ลงทุน ในสัปดาห์แรก ของเดือน เสมอ ตั้งแต่วันที่เรามีรายได้จนกระทั่งถึงวันที่เราเกษียณนะครับหลักการนี้คล้ายๆหลักการที่เรียกว่าเป็น Dollar Cost Average หรือ DCA นั่นเองลงทุน 10-20% โดยใช้ นะครับรายได้เงินเดือนในเดือนนั้นๆเนี่ยนะครับลงทุนในสัปดาห์แรกของเดือนเสมอพูดง่ายๆคือได้เงินเดือนมาตอนสิ้นเดือนสัปดาห์แรกสเปนเงินการเงินไว้ 10-20% นะครับไว้ลงทุนนะครับ ส่วนกฎที่5นะครับคือกฎที่ชื่อว่า 40% EMI นะครับ 40% EMI หลักการก็คือง่ายๆเลยครับอันนี้พูดถึงการมีหนี้ และการ service หนี้ก็คือการจ่ายหนี้นะครับ โดยหลักการของ 40% EMI นะครับเขาระบุว่าคนปกติทั่วไปนะครับไม่ควรมีค่าใช้จ่าย นะครับที่ต้องเอาไปชำระหนี้เนี่ยนะครับ เกิน 40% ของรายได้ต่อเดือน พอนึกออกไหมฮะเพื่อที่จะให้เรา survive นะครับชีวิตของเราเนี่ยไปได้ในระยะยาวเนี่ยแล้วมีภาระหนี้ที่ไม่หนักเกินไปจนกระทั่งวันหนึ่งเรา service หรือเรารับผิดชอบมันไม่ได้นะครับ คนคนหนึ่งไม่ควรมีการชำระหนี้ในแต่ละเดือนเกิน 40% ของรายได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านมีรายได้ 100,000 บาทนะ debt service ที่ท่านต้องจ่ายในทุกๆเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินต้นต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ควรเกิน 40,000 บาทอันนี้เป็นต้น กฎข้อที่6นะครับคือกฎเงินสำรองยามฉุกเฉิน6เท่านะครับ กฎเงินสำรองยามฉุกเฉิน6เท่าคืออะไรครับโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับนะ rule of thumb บอกว่านะครับคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเวลามีรายได้เข้ามาถูกไหมครับ เงินที่เหลือจากการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายที่จำเป็นหรือการใช้จ่ายในการ service บันเทิงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะพวก luxury ต่างๆเนี่ยนะครับ เงินที่เหลือจากการใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยครับ ควรจะต้องนำมาออมและลงทุนถูกไหมครับ saving and investing นะครับ หลายคนเนี่ยแยกไม่ออกระหว่าง saving กับ investing นะครับ แต่หลักการสำคัญคือว่าก่อนที่คุณจะ investing ได้ คุณต้องมี saving ก่อนนะครับ saving คือเงินออม ออมไว้เพื่ออะไรครับ ออมไว้เพื่อการใช้จ่ายยามฉุกเฉิน ดังนั้นเนี่ยนะครับ หลักของการที่บอกว่าเงินสำรองเพื่อใช้ยามฉุกเฉิน 6 เท่าเนี่ย มันหมายความว่าก่อนที่คุณจะเอาเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายเนี่ยนะครับไปลงทุนหรือว่า investing เนี่ย คุณต้องมีการ saving ให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายในภาวะฉุกเฉินก่อนพอนึกออกไหมฮะฉะนั้นเลยคุณต้องเก็บเงินไว้ให้ได้นะครับนะ6เท่า ของรายได้นะครับ ต่อเดือนก่อน นะครับ ส่วนที่เหลือนั้นเนี่ยนะครับ เราค่อยเอาไปใช้ลงทุนนะครับ การมีเงินสำรองหรือว่า saving เงินเก็บ 6 เท่าของรายได้นะครับ ก็น่าจะเพียงพอที่จะนำไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้ ในกรณีที่จำเป็นและต้องใช้เงินจริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านมีรายได้ต่อเดือนอยู่นะครับ100,000 บาทนะครับ แทนที่ท่านจะเอาเงินนะครับทั้งหมดที่เหลือจากการใช้จ่ายไปลงทุนทั้งหมดเนี่ยก่อนจะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ควรมีนะครับ emergency fund เนี่ย6เท่าของรายได้ก็คือ 600,000 บาทก่อนในเบื้องต้น แล้วหลังจากนั้นจะไปลงทุนอะไรก็อันนี้ก็ไปจัดนะครับสัดส่วนการลงทุนไปเลือกสินทรัพย์ อันนี้ก็ตามนะครับนะความต้องการของท่านแต่ละคนได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎเบื้องต้นนะครับในการเก็บเงินไว้สำรอง หลายคนเนี่ยชอบไปคิดว่า saving กับ investing เป็นเรื่องเดียวกันคำตอบคือมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับ saving นะครับส่วนใหญ่วัตถุประสงค์เนี่ยเอาไว้ใช้ในส่วนของ emergency plan ไว้เป็น emergency fund นะครับ และกฎข้อสุดท้ายนะครับกฎข้อที่7นะครับคือกฎของเงินลงทุน 25 เท่านะครับ เรื่องนี้จะเป็นการตอบคำถามสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะครับที่ต้องการรู้ว่านะครับณวันที่คุณเกษียณแล้วเนี่ยนะครับคุณควรจะมี สินทรัพย์ลงทุนหรือมีนะครับเงินลงทุนเท่าไหร่ นะครับที่จะพอใช้ เป็นทรัพย์สินเป็นสินทรัพย์หลังเกษียณได้นะครับ Rule of Thumb บอกว่านะครับโดยปกติแล้วนะครับเราควรมีสินทรัพย์ลงทุนนะครับใน Provident Fund ใน Private Fund ในการลงทุนต่างๆของเราเนี่ยนะครับ 25 เท่าของรายได้ต่อปี 25 เท่าของรายได้ต่อปีนะครับ เพื่อจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่าง healthy มากเพียงพอ และยังคงรักษาไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตของเราต่อไปหลังจากเกษียณได้นะครับ เราควรมี investment หรือสินทรัพย์ลงทุนนะครับที่สะสมไว้ก่อนวัยเกษียณ 25 เท่าของรายได้ต่อปีณวันที่เราเกษียณ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ ถ้าในวัยเกษียณของเราวันสุดท้ายที่เราเกษียณเรามีรายได้ต่อปีนะครับ 1 ล้านบาท ก็หมายความว่านะครับเป้าหมายของเราที่เราควรต้องตั้งเป้าไว้ ให้เรามีสินทรัพย์ลงทุนหลังจากวัยเกษียณนะครับก็คือ 25 ล้านบาท เพื่อที่จะทำให้เรารักษานะครับสามารถรักษา ไลฟ์สไตล์รักษาการดำเนินชีวิตของเราให้ใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกษียณได้มากที่สุด หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอนะครับแล้วก็มาชวนท่านคุยมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับต่อการวางแผนการลงทุนการออมของท่านนะครับในอนาคตบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามสาระข้อมูลต่างๆจากพวกเราทาง YouTube Channel Hippo Wealth Thailand และหากท่านใดสนใจให้ผมและบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Hippo Wealth Thailand จำกัด ดูแลพอร์ตการลงทุนในหุ้นให้ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0819893194 และ Official Line @hippowealth ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ The Moonshot Podcast EP หน้า สวัสดีครับ